เราต้องตั้ง GPS ไหม
ฮะ
ตั้ง GPS ไหม วัดอะไรนะ
วัดพนัญเชิง โหคุณพระแล้วไปเอาผ้าเช็ดเบาะ
เอ้าไปเปิดกล้องทำไม วัดพนัญเชิง วรวิหารใช่ไหม
ได้ กี่กิโล
5 นาทีถึง ไปนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมูดำพาเที่ยวครับ สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 9.2 แล้วนะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่ผ่านมาก็คือ 9.1 นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ
ป้ายบอกวัดพนัญเชิง
และตอนนี้นะครับเรากำลังจะ ออกจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปกันต่อที่วัดพนัญเชิงนะครับ ซึ่งไม่ไกลกันมากนะครับ เดินทางประมาณ 5 นาทีนะครับก็ถึง เดี๋ยวเรามาไปกันเลยครับ
เข้าทางไหนวะน่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพนัญเชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปทำบุญข้างในกันดีกว่านะครับ ไปโอเค เรา เข้าไปทำบุญกันดีกว่าครับ ตามมาเลย
เหรอ
และส่วนวัดพนัญเชิงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ส่วนมากนะครับ คนเขาจะมาทำบุญกันเป็นคณะเป็นทัวร์นะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ
ไปเราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันก่อน เอากลับบางนาป่ะล่ะ
ได้นะ ต้องมีอะไรบ้าง
ก็เนี่ย เขาก็ดอกบัวมันต่างกัน มันเล็กยาเลยเหรอ
พอเราไหว้ข้างนอกเสร็จครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปไหว้พระข้างในโบสถ์กันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
อะไรนะ
ขึ้นทางเดียวลงทางเดียว แล้วปิดทางได้ตรงนี้
ตรงไหนมั่งไม่รู้
ไม่ใช่ ทำไมน่าจะปิดไม่ได้
โยมออกด้านหลังนะโยมออกด้านหลังออกด้านหลัง ไปด้านหลังเรื่อยๆนะแล้วมองผนังที่ลูกศรชี้ไปแล้วพร้อมอักษรภาษาไทยว่าทางออกด้านหลังด้วยนะ ไปจนถึงด้านหลังแล้วค่อยๆเดินย้อนขึ้นมาตามระเบียงด้านข้างพระวิหารนะมาด้านหน้าได้อีกโยม
นำไปโลดเลย
ไม่ใช่ไปแล้วแล้วไม่ให้กลับได้นะทางด้านแต่มา เดินเลาะตามระเบียงด้านข้างพระวิหาร เข้าโบสถ์วิหารลานเจดีย์ถอดหมวกหุบร่มนะโยมนะ โยมถอดหมวกด้วย คนไทยนะ ทำให้ชาวต่างชาติเขาเห็นว่า เราเคารพด้วยเสียงเกล้า ศิรสานามามิเคารพนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า โดยไม่มีหมวกมีเหามาปิดเลยถ้าไป เหาก็ไม่มีบนหัว
ไปโน่น
โยมถอดหมวก ถอดหมวกห้ามเหยียบธรณีประตู หกล้มถอดรองเท้า รองเท้าถอดกันอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถอดมา แต่หมวกบางทีก็อาจจะลืมใส่มาเพลิน ถอดหมวกหุบล่มถอดรองเท้าห้ามเหยียบธรณีประตูแค่นี้แหละโยมสิ่งที่ต้องประพฤติปฏิบัติในเวลา เข้าโบสถ์วิหารลานเจดีย์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้เป็นเทศกาลกฐินในหลวงยังให้ความเคารพให้ความสำคัญ เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่พวกเรา เราก็จะคอย เสร็จแล้วค่อยกลับมาแล้วถึงจะหยิบมาสวมใส่ต่อ ให้ความสำคัญขนาดนั้น ก็ได้เลย ถ้าไม่มีแผ่นทองถ้าไม่ได้ปิดทองก็เข้าได้เลย ถ้ามีแผ่นทองก็เปลี่ยนองค์พระที่ด้านนอกให้เรียบร้อยนะครับ ห้ามเหยียบหมู ห้ามเหยียบนี่ห้าม
กราบท่านบอก กลับบ้านเปล่า
Nope.
กลับเปล่า ปีชวด ฉลูใช่ไหม ตัวว่าเทพเจ้ากวนอู
ไหน
เทพเจ้ากวนอู นี่เทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าไทยชื่อกัน ไปดูในนู้นไหม
ไปดิ
เอารองเท้าไปก่อน เราไปขึ้นนั้น
นี่ข้างบนด้วยเนี่ยว่าน ไปข้างล่างก่อนเลย นี่เขาให้แล้วใช่ไหม บูชาเอาใช่ไหม
เขาให้
สมอด้วย
อะไรนะ
มีสมอด้วย
เขาบอกไหนวะ
นี่ไง สมอเรือ
อืม
แสดงว่าทำมาค้าขายทำมาอะไรเนี่ย
ขายทอดจีนตัว
ก็ทำมาค้าขายใช่ไหม
มั้ง
ถ้ามีสมอเรือน่าจะเกี่ยวกับทำมาค้าขาย
หนังซึมตกเต้า
ห้ามลงทางขึ้นเอาขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ทั้งวัน
ถ้าบอกว่าจีนดีอ่ะ
ฮะ
จีนจีน
อ๋อไม่ใช่แมวเนาะ
อืม
<laughs>
เล่อะ เล่ ล้างมือหน่อยได้ไหม เราเที่ยวไงเราต้องล้างมือ เดี๋ยวเขาจะเอา เสร็จแล้วน้ำมันก็ไหลออกข้างนอกเนี่ย แล้วก็รดน้ำต้นไม้อ่ะ
ใช่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอ ลาไปก่อนครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กินปลาไหม ปลาย่าง